มืดมาอีกแล้วพี่น้อง มืดมาแต่ไม่ตก มืดทุกวัน แต่ไม่ตกนี่ ข้าวโพดก็อยากออกดอก เดี๋ยวอีก เดี๋ยวขึ้นอีกสองแถว สองแถวเราไปตัดต้นต่อ น่ะ มืดโจน แต่ว่าไม่ตก ตกมาเถอะ แล้งสุดๆ มืดจริงๆ แต่ว่าไม่ตก ดูกังหันลมหมุนติ้วติ้ว โอ้ ชอบลมไปนั่นแหละเนาะ แล้วนี่ เราก็เก็บใส่บุ้งกี๋ เราก็ฟัน เราจะได้ไม่ต้องมาเก็บหลายรอบ ฟัน ฟัน ฟันใส่เต็ม เราก็มาเท เราก็ไปเรื่อย ไปเรื่อย แล้วไปเลย ไม่ต้องมาเก็บ เอา โยน โอเค
กินน้ำก่อน
มืดไม่มืดว่ะ มืดโจน ตกมาเถอะ ข้าวโพดจะออกดอกแล้ว โชว์มือดู เออ เก็บ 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 ทำงานเลี้ยงลูกเด้อนี่ ก็มีมือเดียวก็มารับจ้างทุกวัน ได้จักพันแล้วค่าแรงอะ โอ้ ได้หลายพันแล้วจังวะ เดี๋ยวเมียก็โทรมาขออีก อ่ะ แค่นี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ นู่น ดูกังหันลมหมุนติ้ว ติ้ว ติ้ว